สวัสดีครับเพื่อน YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะวันนี้ผมจะนำเรียนเกี่ยวกับว่ามีเพื่อนๆได้สอบถามเรื่องการปูกระเบื้อง ว่าทำไมปูไปแล้วใช้ไม่นานถึงร่อน นะกรณีทางเดินก็ดีกระเบื้องห้องน้ำก็ดี พื้นทอเลสก็ดีนะฮะ นั้นผมเลยอธิบายว่ากระเบื้องเนี่ยมันมี2ชนิด ชนิดนี้เขาเรียก เป็นแกรนิโต้ พวกนี้จะแกร่งนะฮะพวกนี้ไม่ซึมน้ำ สามารถปูได้เลยนะฮะทำความ ล้างไม่ต้องไปแช่อะไรครับล้างทำความสะอาดแล้วก็ปูได้เลย เพราะจะไม่ซึมน้ำนะฮะ อันนี้คือกระเบื้องซึมน้ำ คือเนื้อกระเบื้องก็นี่จะซึมน้ำ อันนี้เราต้องแช่น้ำสักพักหนึ่ง นะฮะแล้วกระเบื้องทุกกล่องเนี่ยเราต้องมาคะรวมกันหมด4กล่อง3กล่องนี้เราจะสับรวมกันเลยฮะ บางทีสีมันจะมีเพี้ยนกว่ากันนิดหน่อยมันจะได้ดูแล้วไม่ กระจายไปทั่วไม่น่าเกลียด แต่ถ้าเผื่อเป็นกระเบื้องที่มาตรฐาน ก็ การตำหนิเขามีน้อยนะฮะเป็นเกรด A เนี่ยไม่ค่อยมีตำหนิเท่าไหร่นะฮะ ก็ให้มาคะกัน แล้วก็เอามาปูอันนี้เป็นกระเบื้อง8นิ้ว นะฮะ ก็จะแช่น้ำไว้ เพราะเขาจะซึมน้ำ แล้วเราก็แช่น้ำสักพักเราก็เอาขึ้นมาปู เพราะเมื่อเวลาเรา ลงไปพื้นเนี่ยนี่ผมสมมุติตัวนี้เป็นพื้นนะฮะ การดูดการอะไรเนี่ย เขาก็จะมีเวลา การยึดเกาะก็จะแน่น ไม่แห้งเร็ว ถ้าเผื่อแห้งเร็วแล้วก็ เมื่อปูได้ระดับแล้วเราไปแก้ไขไปเคาะใหม่อะไรใหม่นี่แหละตรงนี้แหละครับคือการร่อนแหละ เพราะจังหวะที่เขาติดเนี่ยเราไปเคาะ ทำให้การยึดเกาะเขาไม่ดีละ แต่เราก็คิดว่าใช้ได้จริงๆใช้ไม่ได้แล้วครับ มันต้องให้พอดีเลย ป๊อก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 เคาะแล้วก็จบ นะ สายตาระดับเชือกระดับ M นี่ต้องให้แม่นนะอย่าให้มันผิดพลาดนะฮะแล้วการปูเนี่ยหลักกันก็คือว่า เนื้อที่เราจะปูแต่ละแผ่นเนี่ย ปูนตัวเนี้ย ที่เราจะลงเนี่ยแผ่นเนี้ยจะต้องสูงนิดหนึ่ง อย่าไปเสมอกับพื้นที่ปูนะฮะนี่ผมเอากระเบื้องแผ่นใหญ่มาสมมติให้เป็นเนื้อที่ปูที่จะปู นะฮะ เราก็จะใช้ปลายค้อน นี่ผมสมมติให้ดูนะฮะเนี่ยมันจะ การปูนี่ตรงกลางเนี่ยจะต้องให้มันสูงมานิดนึง ใช้เกียงปาดนะฮะเกียงเราปาดนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยช่างก็ไม่ค่อยเข้าใจกันว่าเฮ้ยทำไมขั้นตอนมันยุ่งยากจริงๆเนี่ยนี่สำคัญที่สุดนะครับ นะฮะ เราก็ปาดนะฮะมันจะนั่นนิดนึงแต่ระดับนี่เราดึงไว้หมดละ เมื่อเราจะปูแล้วก็ วางไปนะฮะ แล้วก็เคาะ นะฮะมันอาจจะมีค้อนยาง หรือว่าไม้ที่เราใช้เคาะอะไรก็ได้นะฮะ นะฮะเราก็จะเคาะไป ไอ้ปูนตรงกลางเนี่ยมันก็จะออกมารอบนี้นะอย่างที่เพื่อนได้เห็นเนี่ยครับ นะฮะโอกาสที่มันจะรอดนี่ไม่มีเลยครับผมกล้ารับรองได้ คือเราดูทำงานอาจจะช้านิดหนึ่ง แต่ว่าโอกาสร่อนนี่ไม่มีแล้วฮะถ้าปูนที่เราเป็นที่สูงๆเนี่ยมันเริ่มออกมาทะลักออกมาข้างนอกแล้ว ใช่ไหมฮะเนี่ยนะเราก็ใช้ไม้ ก็ได้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ <coughs> ปาด แล้วก็แต่งริมซะแล้วก็ปูแผ่นต่อไป นะฮะ แล้ว มันจะแน่นครับ เพราะว่ามันกินหน้าเราทั้งหมดเลย นะเนี่ยที่ผมนำเรียนให้เห็นเนี่ยครับเนี่ยผมปาดให้ดูเนี่ยครับเนี่ย ปูนี่มันจะกินหน้าหมดเลยเต็มแผ่นเลย นะฮะเต็มแผ่นเลยเนี่ยที่ผมปาดให้เพื่อนๆได้ดูเนี่ยครับผม นี่นะฮะเนี่ย เต็มแผ่นเลยครับ แต่นี่ผมปูแผ่นเดียวนะฮะแต่ถ้าเผื่อเราปูต่อไปเนี่ยการทำก็อาจจะ แต่งแค่ริมเฉยๆเพราะมันจะต่อเนื่องกันไปนี่ผมให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเนื้อปูเนี่ยมันจะยึด สี่เหลี่ยมเลยนะฮะ โอกาสที่มันจะร่อนไปไม่มีหรอกครับผม นะฮะ เมื่อได้ระดับแล้วเราไม่ต้องมายุ่งกับมันอีกปล่อยเลยครับ ปูนี่มันจะกินเต็มหน้านี่หมดเลย นะฮะเต็มหน้านี่หมดเลยแผ่นต่อไปแล้วก็ใช้แบบนี้นะครับ นะฮะ บางคนเนี่ยปูกระเบื้องไปหลายหมื่น เยอะที่สุดก็ 5-6 พัน 7-8 พัน ผลสุดท้ายต้องมานั่งรื้อทำไมหมดเลยเพราะมันปุ๊กหมดเลย ใช่ไหมฮะไอ้นี่ถือเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด แล้วปูนนี่เราต้องผสมให้มันเข้มหน่อย นะฮะอย่าไปเสียดายเนื้อปูนนะฮะผสมให้มัน มีปูนให้มากหน่อยใช้ทรายหยาบ ทรายละเอียดใช้ไม่ได้นะครับใช้ทรายหยาบ เนี่ยเวลามันแห้งแล้วก็มันจะกินเต็มแผ่นหมดมุมนี้มุมนี้มุมนี้นี่ได้หมดตรงกลางได้หมด เพราะเราปรับ จากตรงกลางเนี่ยให้มันกระจายออกมานะมันก็จะแน่นหมดทุกส่วนของกระเบื้องเลยครับใช่ไหม โอกาสที่จะร่อนหรืออะไรไม่มีแล้วครับ ใช้ไปตลอดนะครับชั่วของเราไม่มีร่อนแล้วครับ นะคือเราอาจจะช้านิดหน่อยแต่งานเรามั่นคงถาวร ไม่ใช่ปูเร็วโอ้โหแต่เวลาผ่านไปก็ปุกมากปุกมากเดินมา วางบันไดก็แตกริมหมดแล้วเพราะริมตัวนี้มันไม่สามารถจะยึดอะไรได้ นี่ของเรานี่จะได้มุมหมดเลยครับ มุมสี่ด้านนี่เรายึดได้หมดเลย นะฮะฉะนั้นกระเบื้องห้องน้ำก็ดีกระเบื้องที่เราทำก็ดี จะต้องใช้ความละเอียดพอสมควรครับ เพราะโอกาสที่เราจะรื้อทำใหม่อะไรนี่มันเสียหายยับเยินครับ รื้อทีระดับก็ต้องสูงขึ้นมาเรื่อย ใช่ไหมฮะฉะนั้นในที่เราวางแผนไว้มันก็ผิดพลาดหมดระดับน้ำห้องน้ำอะไรก็แล้วแต่ผิดพลาดหมดฉะนั้นการทำครั้งแรกเนี่ยถือว่าสำคัญที่สุด แล้วเราต้องพิจารณาเนื้อกระเบื้องด้วยว่าเป็นกระเบื้องแบบไหน บางรุ่นเขาก็จะเขียนว่าไม่อมน้ำนะฮะปูได้เลย แต่ที่ผมนำเรียนตัวนี้มันเป็นกระเบื้องที่ต้องแช่น้ำ เพราะเนื้อกระเบื้องเขาต้องแช่น้ำนะฮะเขาจะระบุไว้ สวัสดีครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ